วันนี้จับเอาหนังแนวมาเฟีย dark dark มานำเสนอดีกว่า เรื่องราวของมาเฟียหนุ่มหล่อเข้มสุด perfect กับหญิงสาวสุดเซ็กซี่ ที่ทำเอาเขาเนี่ยหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ และเมื่อหัวใจไม่เคยฟังสมอง สุดท้ายเขาก็ต้องใช้วิธีแบบมาเฟีย ลักพาตัวเธอมาครอบครองในที่สุด โดยให้โอกาส สามร้อยหกสิบห้า วัน ในการที่ทำให้เธอตกหลุมรัก พร้อมประโยคเด็ดมัดใจในตำนาน จะเป็นประโยคไหน จะมัดใจยังไง รีบไปติดตามกันเลยดีกว่า เปิดเรื่องมาที่พ่อของพระเอกได้มาเจรจาธุรกิจลับๆกับคนบางกลุ่ม และข้อเสนอที่พวกเขายื่นมาเนี่ยก็ดูจะไม่ลงรอยกับความคิดของพ่อพระเอกสักเท่าไหร่นัก ฝั่งพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าแม็กซิโม เขากำลังส่องสาวอยู่ งานการไม่ค่อยคุยแต่สาวเนี่ยไม่พัก สาวที่ว่านั้นก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเอง พ่อของพระเอกก็ได้เดินออกจากพวกนั้นแล้วก็เข้ามาคุยกับลูกของตัวเอง ประมาณว่าหยุดใช้ชีวิตเล่นๆไปได้แล้ว แกควรจะจริงจังกับชีวิตสักที ไม่นาน ปังปืนถล่มร่างพ่อพระเอกตายคาที่ต่อหน้าต่อตา และพระเอกก็ได้รับกระสุนจากพ่อด้วยเช่นกัน เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นปมในใจที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำจำเป็น และก็ต้องมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งอยู่มาก ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ออกจะแข็งกระด้างไปนิดนึง หลายปีต่อมาพระเอกกำลังนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปไหนสักที่ จู่ๆก็ดันเกิดอยากจะอะดรีนาลีนพุ่งพล่านกับแอร์บนเครื่องของตัวเองซะงั้น เสือได้ออกจู่โจมเหยื่อ และก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ ไม่ต้องบรรยาย ตัดภาพมาที่นางเอกกำลังเลี้ยงฉลองงานวันเกิดของตัวเองกับเพื่อนและก็แฟนของเธออยู่ แล้วไม่นานเนี่ยก็ได้ขอออกมาเข้าห้องน้ำ เมื่อหันหลังกลับไปก็เจอเขากับชายแปลกหน้าสุดหล่อ นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง หลงทางเหรอจ๊ะแม่สาวน้อย นางเอกไม่ได้สนใจ แล้วก็เดินกลับออกมา เช้าวันต่อมาเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันของคู่สามีภรรยานิดหน่อย นั่นก็คือนางเอกแล้วก็แฟนของเธอนำมาทำให้นางเอกเสียใจมาก แล้วก็ออกมาเดินเล่นในตอนกลางคืน แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีไฟจากรถคันหนึ่งฉายมาที่เธอ แล้วเมื่อเธอจะถอยเนี่ยหันกลับมาก็เจอเข้ากับพระเอกของเรา แน่นอนตัดภาพมาที่นางเอก ตอนนี้นอนอยู่บนเตียงพระเอกเรียบร้อยแล้วจ้า แต่ว่าพระเอกก็เป็นคนดีพอ เขายังไม่ได้ลงมือล่วงเกินอะไรเธอสักนิด นางเอกเดินสำรวจบ้าน หรือว่าพระราชวังของพระเอกแบบจำลองเนี่ยไปเรื่อยๆ จนมาเจอเข้ากับรูปนางเอก โคตรใหญ่ ก็คือรูปของเธอเนี่ยติดอยู่บ้านของใครก็ไม่รู้ นี่ตูมิน่าเตียนติดอยู่ในบ้านใครเนี่ย ช็อกอยู่นะ หันกลับมาปุ๊บ เจอนายตัวดี นางเอกเลยได้ถามว่าฉันมาอยู่ที่ได้ไง คุณจับฉันมาทำไมเนี่ย คุณจะทำเหมือนฉันเป็นวัตถุสิ่งของแบบนี้ไม่ได้นะ พระเอกก็เลยได้เล่าความจริงให้นางเอกฟังว่าเขาเนี่ยบังเอิญเจอกับนางเอกครั้งแรกที่สนามบิน และทุกๆวันหลังจากวันนั้นเนี่ยภาพเธอเนี่ยจะลอยติดตาเขาเสมอ เขาลืมไม่ได้เลย ถึงแม้ในขณะที่เขาเนี่ยถูกยิง เขาก็ยังเห็นหน้าเธอ เขาพยายามตามหาเธอจากทุกมุมโลกมาหลายปี และจนวันเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าคุณจะยืนอยู่ตรงหน้าผม พระเอกยื่นข้อเสนอที่จะทำให้นางเอกตกหลุมรักเข้าภายในสามร้อยหกสิบห้าวัน แต่ถ้าเลยไปกว่านี้เขาก็ยินดีที่จะปล่อยตัวเธอไป นางเอกจะวิ่งหนีออกไปประมาณล้านรอบ แต่ก็ออกไปไม่ได้ก็แง่ล่ะจะออกไปทันได้ยังไง วันต่อมาพระเอกก็ได้พานางเอกออกไปช้อปปิ้งเพื่อเอาใจเธอซะหน่อยช้อปปิ้งแบบคนรวยๆเขาทำกันถุงเป็นร้อยถุงอาจจะถุงละล้านก็ได้นางเอกแอบวิ่งหนีออกไปตอนขากลับแล้วก็ได้เจอเข้ากับตำรวจสองคนและได้ขอให้ช่วยฉันถูกลักพาตัวมาค่ะแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ดูไม่ได้จะตื่นเต้นอะไรเลยเพราะว่าเมื่อพระเอกเดินเข้ามาทั้งสองตำเนี่ยก็ได้กล่าวขานว่าสวัสดีครับท่านนางเอกก็คิดกูคงหนีมึงไม่พ้นแล้วล่ะทั้งชีวิตเนี่ยตกเย็นพระเอกก็พานางเอกมานั่งดินเนอร์ใต้แสงเทียนเธอได้ถามพระเอกว่าเขาทำงานอะไรพระเอกตอบบ่ายเบี่ยงว่าก็เป็นเจ้าของธุรกิจก็คล้ายๆกับ ซี อี โอ ของหลายๆที่นั่นแหละแต่ว่ามันแค่มีรายละเอียดที่มันเพิ่มลงลึกเข้าไปมากกว่าที่เห็นก็แค่นั้นเองนางเอกคงเชื่อมากพระเอกอะอยากให้เธอสอนให้เขาเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นเพื่อเธอ ฉากนี้ทำแอดยิ้มมุมปากเบาๆเช้าวันต่อมานางเอกตื่นนอนมาแบบสวยๆใครมานอนอยู่ข้างๆเอ๊ะใครมานอนอยู่ข้างๆฉันอ๋อนางมาเฟียนี่เองเธออยากจะกวนประสาทพระเอกสักหน่อยเลยเดินไปเปลื้องผ้าและอาบน้ำโชว์อยู่ต่อหน้าพระเอกก็ดูไม่ได้สะทกสะท้านสักนิดเขาก็เดินแก้ผ้าเหมือนกันไปอาบน้ำอยู่ข้างๆนางเอกนางเอกยั่วยวนพระเอกสุดฤทธิ์แต่ไม่ได้ไม่ให้ทำให้อยากแล้วก็จากไปเล่นๆเช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้พานางเอกขึ้นเครื่องบินส่วนตัวเพื่อไปทำธุระของเขาบนเครื่องเนี่ยพระเอกยั่วนางเอกคืนแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากไปกว่านั้นทำให้อยากแล้วก็จากไปอีกแล้วที่ใครที่มัน ตกเย็นพระเอกและนางเอกก็กลับจากธุระอุตส่าห์อยู่คนละห้องกันแล้วเชียวแท้ๆแต่นางเอกหลวงเนี่ยดันเดินเข้ามาเพื่อยั่วยวนพระเอกเองเขาไม่ไหวได้จับเธอมัดแขนมัดขาไว้แล้วก็เกือบจะลงมือแล้วแต่ก็เรียกสาวสวยเข้ามาทำภารกิจให้แทนและเมื่อดูท่านางเอกเนี่ยยังไม่ได้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยไม่ได้ทำอะไรเธอเลยแม้แต่นิดเดียวคนดีจริงๆจ้าต่อมาพระเอกพานางเอกไปขับบาร์ของเขาเองคุณเออก็แต่งตัวยั่วยวนสุดฤทธิ์สุดเดชอีกแล้วหวังจะยั่วพระเอกแล้วก็หวังจะไปยั่วชายอื่นในนั้นด้วยทำให้เขาหึงเล่นๆเมื่อนางเอกเดินเกมยั่วยวนชายคนหนึ่งพระเอกทนไม่ไหวเห็นเหตุการณ์เดินออกไปชักปืนขึ้นมาขู่แบบมาเฟียไปขู่ชายคนนั้นแล้วก็บอกว่าอย่าเข้ามายุ่งกับคนของฉัน วันต่อมาขณะอยู่บนเรือนางเอกก็บังเอิญได้ยินบทสนทนาที่พระเอกทะเลาะกับคนของตัวเองคนที่แกยิงน่ะมันคือมาเฟียตระกูลหนึ่งซึ่งมันจะไม่เกิดผลดีกับเราแน่เขาบอกให้พระเอกเนี่ยปล่อยนางเอกไปซะแล้วก็ไปขอโทษอันนาซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าอันนาเนี่ยเป็นใครนางเอกได้ยินดังนั้นจึงออกมาขอโทษแล้วก็ถามพระเอกว่าคุณยิงเขาเหรอผมแค่ยิงมือเขาเฉยๆแต่ก็คงไม่ต้องทำแบบนั้นถ้าคุณไม่แต่งตัวแบบดาวยั่วบ้าๆนั่นนางเอกงงว่าสรุปมันเป็นความผิดกูเหรอวะและอยากจะหนีไปพระเอกวิ่งตามแบบหนังไทยแต่ความซุกซนมือร้อยแปดของนางเอกทำให้เธอตกเรือและกำลังจะจมน้ำในที่สุดมึงคือสร้างปัญหาให้กูแท้พระเอกคิดเขาก็ได้ทำหน้าที่คนรักทิพย์แบบสุดความสามารถนางเอกฟื้นก็อยู่ในสภาพเปลี่ยนเสื้อผ้านอนอยู่บนเตียงแล้วพระเอกก็ได้บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คุณนะผมเป็นคนมาเปลี่ยนให้แต่ก็ดูร้อนตัวไปนิดคุณเป็นคนช่วยชีวิตฉันเหรอ นางเอกถามผมเสียคุณไปไม่ได้หรอกผมไม่อยากเสียคุณไปโชคดีที่ผมอยู่นี่คุณควรพักผ่อนนะพระเอกกำลังจะเดินออกไปอยู่แล้วเชียวนางเอกคว้ามือพระเอกไว้และตอนนี้ก็ดูท่าทางว่านางเอกเนี่ยจะเริ่มหลงรักพระเอกเข้าแล้วจริงๆเธอจึงยอมให้เขาใช้หนามเจ็ดยอดกระซวกปากอ่าวของเธอเองมันอีหลีตกเย็นพระเอกพานางเอกมางานเต้นรำและทั้งคู่ก็ได้เต้นรำกันไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาทำท่าทางสนิทสนมกับพระเอกซะเหลือเกินพระเอกก็ดูไม่ค่อยพอใจแล้วก็ได้บอกให้เธอเนี่ยกลับไปซะ เธอก็กระซิบอะไรบางอย่างข้างหูพระเอก แล้วก็ได้เดินออกไป นางเอกเริ่มสงสัยและไม่พอใจ มันเป็นใคร พระเอกจะได้บอกความจริงว่าเขาคือแฟนเก่า และพระเอกเนี่ยไม่เคยโกหก และรูปที่บ้านคุณเนี่ยก็ติดอยู่ไว้เป็นปีแล้ว นางเอกได้ถามว่าเธอกระซิบอะไร พระเอกก็บอกว่าเขาบอกว่าจะมาฆ่าคุณ พระเอกตอบ แต่ไม่ต้องห่วง ผมไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น และผมจะปกป้องคุณเอง นางเอกได้ยินดังนั้นจึงอยากกลับแล้ว รู้สึกไม่ดี และทั้งคู่ก็ได้กลับไป ทั้งคู่ก็ได้กินตับปิ้งย่างกันไปอีกหนึ่งยก ก่อนที่พระเอกจะบอกให้นางเอกเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านของเธอที่เมืองเมืองหนึ่งในพรุ่งนี้เช้า โดยเขาได้เช่าที่อยู่ส่วนตัวไว้ให้แล้ว วันรุ่งขึ้นนางเอกก็ออกเดินทางแบบงงๆ และเธอก็ได้มาหาเพื่อนของเธอ เพื่อนจึงสอบปากคำสอบสวนหายไปไหนมา นางเอกก็ได้เล่าเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อทุกอย่างให้เพื่อนฟัง แม้เพื่อนจะดูรู้ว่าการใช้ชีวิตกับการตกหลุมรักมาเฟียเนี่ยมันเป็นยังไง แต่นางเอกเนี่ยก็ยังดูจะลังเล เพราะว่าเธอเนี่ยรักพระเอกเขาแล้วจริงๆ ไม่นานเพื่อนก็ได้พานางเอกไปทำผมใหม่ เข้าสปาบำรุงรักษาอะไรกันสุดฤทธิ์สุดเดช อาจจะเพราะเป็นการคลายเครียดส่วนหนึ่ง และเธอทั้งคู่ก็ได้ไปผับกัน ฝั่งเพื่อนนางเอกก็โดนผู้ชายมาจีบ เธอก็ไปกับเขาเรียบร้อย เมื่อนางเอกอยู่ลำพัง เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เธอได้เจอเขากับแฟนเก่า ผับมีเป็นร้อย เขาได้ถามว่าเธอหายไปไหนมา และได้ขอโอกาสพยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมด ทะเลาะกันสักพัก นางเอกก็ขอตัวกลับ แต่ก็ไม่ไวที่แฟนเก่าเนี่ยจะตามติดมาด้วย ทั้งสองทะเลาะกันอยู่หน้าห้อง สักพักก็มีเสียงพระเอกแทรกขึ้นมา เขานั่งอยู่ในห้องนางเอกอยู่แล้ว และได้บอกว่าการแสดงออกของเธอเนี่ยก็ชัดเจน ทำไมคุณถึงยังตามตื้อเธออีก พระเอกพูดกับแฟนเก่า จนทำให้แฟนเก่าของนางเอกต้องกลับไป นางเอกพยายามถามว่าพระเอกไปไหนมา ในเมื่อพระเอกพยายามบ่ายเบี่ยงประเด็น นางเอกก็ดูจะไม่พอใจ นั่นทำให้พระเอกไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก จับกินตับปิ้งย่างไปอีกหนึ่งยก เธอได้บอกว่าฉันไม่ต้องการเวลาถึงสามร้อยหกสิบห้าวันหรอก เพราะตอนนี้ฉันรักคุณแล้ว ว่าซ่าน
พระเอกได้ขอนางเอกแต่งงาน
นางเอก say yes ไวยิ่งกว่าบิลค่างวดรถ ทั้งคู่กลับมายังพระราชวังเปรียบเทียบของพระเอก นางเอกได้บอกพระเอกไว้ข้อหนึ่ง ฉันอาจจะไม่พาที่บ้านมางานแต่งของเรา เพราะไม่อยากให้รู้เท่าไหร่ว่าคุณเนี่ยทำงานอะไร แต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งของฉันมาได้ไหม เพราะว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องราวของเราทุกอย่างเลย พระเอกตอบตกลง โดยที่จะให้เพื่อนนางเอกเนี่ยเป็นเพื่อนของเจ้าสาว และเมื่อนางเอกมาถึง นางเอกก็ได้บอกไปว่า ฉันตั้งท้องแล้ว เพื่อนนางเอกดูจะไม่ค่อยอยากให้การใช้ชีวิตอยู่กับพระเอกเนี่ยมันเกิดขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ด้วยความเข้าใจเพื่อน นางเอกก็เลยได้ไปลองชุดแต่งงาน เธอสวยมากจริงๆค่ะ กลับขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งอยู่บนรถกำลังจะกลับ นางเอกก็ได้โทรไปหาพระเอก บอกว่าหลังกินข้าวเย็นเนี้ยขอมีอะไรจะคุยด้วยได้ไหม และมันก็ดูเหมือนจะเป็นการสั่งเสียหรือยังไงอย่างนั้น เมื่อคนของพระเอกมีสายแปลกโทรเข้ามาว่าเขากำลังจะฆ่านางเอก คนของพระเอกจึงพยายามติดต่อพระเอก แล้วก็เร่งให้คนขับรถเนี่ยรีบขับไปเร็วๆเพื่อที่จะไปแจ้งข่าว พอโทรหาพระเอกไม่ติด พร้อมกับสัญญาณที่นางเอกคุยกับพระเอกเนี่ยก็ได้ขาดหายไปตอนนั้นด้วย และเมื่อคนของพระเอกไปถึงบ้านเพื่อที่จะแจ้งข่าวนางเอกก็ได้ถูกฆ่าไปเรียบร้อยแล้วเป็นไหนๆพระเอกคุกเข่าลงพร้อมรับสภาพการสูญเสียและหนังก็ตัดจบไป จากเหตุการณ์ทิ้งท้ายของเรื่องเนี่ยมันทำให้เราแอบคิดต่อไปได้อีกว่า หรือว่าจริงๆแล้วนางเอกยังไม่ตาย เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ภาคต่อที่ทำให้พระเอกเนี่ยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยนางเอก และคนที่พยายามฆ่าก็อาจจะเป็นอันนาแฟนเก่า หรือว่าจะเป็นใครก็ได้ พระเอกเนี่ยก็อาจจะต้องจัดการกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภาคต่อหรือเปล่า ยังไงก็ตามหนังเรื่องนี้มีความเผ็ดร้อนแสบทรวงในแบบที่หลายคนพูดถึงจริงๆ โดยเสน่ห์ของเรื่องเนี่ยอยู่ที่ว่าเป็นหนังแนวอีโรติกที่มีเรื่องของความรักจริงๆมาเกี่ยว เป็นหนังรักที่กึ่งบริสุทธิ์ไม่ได้เกิดจากเซ็กโดยไร้เหตุผลแต่ประการใด และ sex appeal ของนักแสดงทั้งสองคนเนี่ยนักแสดงนำเนี่ยช่วยให้เนื้อเรื่องน่าติดตามมากขึ้นไปอีก ยังไงก็ตามก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Facebook และช่องสปอยหนังเด็ดเจ็ดสตูดิโอนี้เป็นกำลังใจเล็กๆให้น้องคนทำคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ